ฟ้าไร้จันทร์ฉายส่องมืดมัวมองมองพิดูแสนเศร้า ดังเช่นอกเรา มมรักเศร้าอยู่ค่ำคืนคอยรักคอยฝันใฝ่ คร่ำครวญเพ้อใจ หวังชมรักชื่นเย็นค่ำวันคืน ตื่นตาคอยรักเลือนเลื่อนลอยรักไป อก ระทมคมคืนรักมากลายคืนฝืนความฝันใฝ่ ใจ ระทมออกไม่ เหมือนดังเปลวไฟ รามใจโศกสัน ความรักเหมือนเหินห่างมืดมัวไร้ทางพิรมรักมัน บุญก่อผูกพัน ช่วยพาฉันรักกันมั่นคงเหมือนเดิม เดี๋ยว ร้องได้ก็เดี๋ยวฟังเสียงตรงกลางเพลงอกระทมขมขื่นให้ดังๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวฝึกร้องเพลงไปด้วยกันให้ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยังไม่ก้มลงนะเพราะว่าเดี๋ยวร้องไม่ได้ อกระทมขมขื่นครับ อก ระทมขมขื่นรักมากลายคืนฝืนความฝันใฝ่ ใจ ระทมออกไม่ เหมือนดังเปลวไฟ รามใจโศกสัน ความรักเหมือนเหินห่างมืดมัวไร้ทางพิรมรักมัน บุญก่อผูกพัน ช่วยพาฉันรักกันมั่นคง เหมือนเดิม รักริษยานะครับขอบพระคุณมากครับ อีกเพลงหนึ่งนะครับจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงไทยสากลสมัยอันนี้ของมาให้ <laughs> อ่าถ่ายเลยนะครับนะฮะ เป็นเพลงที่เรียกว่ามาจากทำนองเพลงฝรั่งเพลงสากลในยุคเก่าเลยนะครับชื่อเพลง Sleepy โอ้ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับเพื่อนพี่วิมล Sleepy Lagoon เคยได้ยินไหมครับเพลง Sleepy Lagoon วันนี้คุณนายนาชีวานันท์นะครับนางเอกภาพยนตร์ชื่อดังได้มาชมภาพยนตร์ด้วยขอบคุณเอ้ยได้มาชมคอนเสิร์ตด้วยขอบพระคุณมากนะครับพี่นายนาและเสียขอเสียงปรบมือให้พี่นายนาชีวานันท์ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับครับเดี๋ยวขออนุญาตมีคู่ลีลาศด้วยวันนี้ จังหวะบีกินแต่พื้นที่ข้างหน้าก็ยังเหลือนะคะถ้าเกิดใครอยากจะลีลาศในบีกินก็เชิญได้สลิปปี้ลากูนในเพลงไทยที่ชื่อว่า คนใจเหงาครับเชิญรับชมรับฟังครับ